สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแม่ทัพอันยิ่งใหญ่ของมาซิโดเนีย และเป็นสุดยอดแห่ง Servant Class Rider Iskandar ฮันนิบาล บากา แม่ทัพแห่งคาร์เทจโบราณ ยกย่องให้เขาเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นโปเลียน โบนาปาร์ตได้เขาเป็นแรงบันดาลใจ และจูเลียส ไกซ่าร้องไห้ต่อหน้ารูปปั้นของเขา เนื่องจากในตอนที่อายุเท่ากัน ความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ช่างต่างกันเหลือเกิน เขาคือราชาผู้ออกพิชิตดินแดนไปไกลโพ้นไพศาลเพื่อที่จะไขว่คว้าทิวทัศน์ของสุดขอบโลก เขาคืออเล็กซานเดอร์มหาราช หลังจากขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาในวัยเพียง 20 ปี อเล็กซานเดอร์ก็เริ่มต้นตำนานการพิชิตโดยการปราบกบฏทั้งหมดที่หวังจะโค่นบัลลังก์ของพระองค์จนหมด หลังจากเสร็จสิ้นการจัดการความสงบของบ้านเมืองแล้ว อเล็กซานเดอร์จึงตั้งเป้าหมายต่อไปเป็นการขยายอาณาเขตของมาเคดอนให้กว้างไกลออกไปจนสุดขอบโลก เขาเริ่มจากการเดินทัพไปปลดแอกชาวกรีกจากการปกครองของเปอร์เซีย ซึ่งเป็นแผนเดิมที่พระเจ้าฟิลิปเคยวางเอาไว้ก่อนถูกลอบปลงพระชนม์ระหว่างทางอเล็กซานเดอร์ก็ได้แก้เงื่อนของกอร์เดียสและได้รับรถศึกเทียมวัวมาครอบครอง จากนั้นพระองค์ก็เดินหน้าการพิชิตไปยังซีเรีย อียิปต์ อัสซีเรีย บาบิโลเนีย และเปอร์เซีย ซึ่งระหว่างนี้เขาก็ได้ทำการศึกกับคู่ปรับของเขา ดาริอุสที่ 3 ราชาแห่งจักรวรรดิอาคิเมนิกอยู่หลายครั้ง ในช่วงเวลานี้เองที่เขาได้รับชื่อเป็นภาษาเปอร์เซียว่า Iskandar Alaxanderth ไล่ตีดาริอุสไปจนกระทั่งเขาพิชิตเปอร์เซียได้และอาณาจักรอาคิเมนิกจึงล่มสลาย หลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์ก็เดินทางต่อไปยังเอเชียกลางเพื่อปราบเบซุสผู้ตั้งตัวเป็นผู้สืบทอดของดาริอุสและได้ก่อตั้งเมืองอเล็กซานเดรียและอเล็กซานเดรียเอสคาตีจากนั้นเขาก็กลับมาจัดการปัญหาบ้านเมืองหลังสงครามและตั้งเป้าหมายต่อไปที่อินเดีย อเล็กซานเดอร์บุกตะลุยอินเดียไปจนถึงแคว้นปัญจาบ ซึ่งปกครองโดยพระเจ้าโปลุสและสามารถเอาชนะมาได้ แต่ก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะได้เดินทางไปพิชิตเมืองอื่นต่อ เหล่าทหารนั้นต่างคิดถึงบ้านและครอบครัวเต็มทน และขอให้อเล็กซานเดอร์นั้นยกทัพกลับเมืองเสียที ทัพมาเคดอนจึงยกพลกลับโดยสิ้นสุดการเดินทางที่แม่น้ำบีอาร์ซึ่งถือเป็นสุดเขตแดนที่อเล็กซานเดอร์ยึดครอง พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 3 สิ้นพระชนม์ขณะอายุได้เพียง 33 ปี ณ กรุงบาบิโลน หลังจากการตายของพระองค์ อาณาจักรก็แยกออกเป็น 4 ส่วน และสูญสลายไปอย่างรวดเร็วกับผืนทรายแห่งประวัติศาสตร์ ใน Fate Series อเล็กซานเดอร์ปรากฏตัวเป็นชายร่างยักษ์ที่ทั้งตัวเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ผมและหนวดเคราสีแดง แม้ในบันทึกประวัติศาสตร์จะบอกว่าพระองค์ตัวเตี้ย แต่เนื่องจากจำเป็นต้องเปลี่ยนบัลลังก์ของเปอร์เซีย ซึ่งเคยเป็นที่นั่งของดาริอุสออกเพราะมันสูงเกินไป ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าหากเทียบกับดาริอุสแล้ว เขาก็ดูเตี้ยไปเลย เขาไม่ใช่คนจริงจัง แต่เป็นพวกที่ชอบทำตามหัวใจเรียกร้อง และความโลภของเขานั้นเป็นสิ่งทำให้คนรอบข้างอยากจะมีส่วนร่วมด้วย เขาเป็นคนที่เป็นกันเอง ให้ค่ากับมิตรภาพสูง และถือมันเป็นดั่งสมบัติ และเขาจะอัดใครก็ตามที่ไม่รู้สึกอะไรต่อความโหดร้ายในทันที เขานั้นไม่ชอบการนองเลือด ถึงแม้เขาจะชอบการต่อสู้และการทำลายล้าง แต่ในฐานะราชาแล้ว เขาต้องการพิชิตผู้คนโดยไม่เหยียดหยามคนเหล่านั้นมากกว่า เนื่องจากเขาคิดว่าเมื่อจะปกครองประชาชนก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่มีต่อกันไว้ ราชานั้นต้องเป็นแบบอย่างให้ประชาชน เขาต้องใกล้ชิดประชาชนมากกว่าใคร ทำตัวน่าอิจฉามากกว่าใคร ราชาต้องดึงความสนใจของผู้คนมาไว้ที่ตนเอง เพื่อที่จะได้รวมใจของผู้คนเป็นหนึ่งเดียว เขานั้นเหมาะสมกับฐานะราชันผู้พิชิตที่สุดเนื่องจากสิ่งที่เขาต้องการพิชิตนั้นไม่ใช่ดินแดนหรือสมบัติแต่เป็นจิตใจของผู้คน เป็นรูปแบบการพิชิตที่ยากที่สุดแต่เขานั้นก็ทำมันได้สำเร็จกล่าวกันว่า Alaxanderthegreat นั้นเป็นรักร่วมเพศ Alaxanderthegreat ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fate Zero และมีบทบาทใน Fate Grand Order บท Fate Accel Zero Order และโซโลมอนมหาวิหารแห่งกาลเวลาฝนดวงดาว ค่าสมรรถภาพกำลัง Strength ระดับ B ความทนทาน Endurance ระดับ A ความคล่องแคล่ว Agility ระดับ D mana ระดับ C โชค Luck ระดับ A บวก ความสามารถเฉพาะคลาส เวทมนต์ Magic Resistance ระดับ D สามารถต่อต้านเวทท่าที่มีคำร่ายหนึ่งบทลงมา หรือเวทที่มีระดับต่ำกว่านั้น ขับขี่ Riding ระดับ A บวก สามารถขับขี่ยานพาหนะได้ทุกชนิดได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงเหล่าสัตว์มายายกเว้นเผ่ามังกร ความสามารถเฉพาะตัว ความเป็นเทพ Divinity ระดับ C เนื่องจากเขาเป็นลูกของซุสแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดระดับจึงอยู่ที่ปานกลาง กลยุทธ์สงคราม Military Tactic ระดับ B ความสามารถในการบัญชากองทัพทั้งยังเสริมพลังเมื่อใช้ และเพิ่มความต้านทานเมื่อเจอสมบัติวีรชนประเภทต่อต้านกองทัพ ความน่านับถือ Charisma ระดับ A มีความเป็นผู้นำน่านับถือ มีความสามารถในการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับผู้อื่น นี่คือระดับสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะมีได้ ผู้พิชิตอัศนี Lightning Conqueror ระดับ EX ความสามารถไม่แน่ชัดแต่คาดว่าเป็นขั้นพัฒนาของลางแห่งมหาราชา Omen of Supreme King สมบัติวีรชนที่ครอบครอง Gordius Wheel ล้อศึกประกาศสิทธิสวรรค์ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ A บวกเดิมทีมันคือรถศึกเทียมกระทิงที่ราชากอเดียสตั้งใจถวายให้แก่ซุสโดยการนำมันไปผูกไว้กับเสา ด้วยเงื่อนที่ไม่มีใครสามารถแกะได้ ผู้คนเรียกเงื่อนนั้นว่าเงื่อนของกอเดียส จนกระทั่ง Alaxanderthegreat แก้เงื่อนโดยการใช้ดาบตัดเงื่อนนั้นทิ้ง ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่มีใครคาดถึงมาก่อน เขาจึงได้รับรถม้าศึกนี้มาครอง Alaxanderthegreat นั้นสามารถเรียกมันออกมาได้ทุกที่ทุกเวลาโดยการใช้ดาบฟันไปที่ที่ว่างเหมือนกับตอนที่เขาฟันเงื่อนที่เคยผูกมัน เมื่อนั้นมิติจะแหวกออกพร้อมกับเสียงคำรามของสายฟ้า และมันก็จะโผล่ออกมาจากช่องมิตินั้นทันที การวิ่งชนของมันนั้นมีพลังทำลายอย่างมาก เนื่องจากทั้งล้อและกีบทั้ง 8 คู่ของกระทิงเทวะนั้นปกคลุมไปด้วยสายฟ้าของซุส ความเร็วสูงสุดของมันนั้นคือ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใบดาบข้างล้อของมันนั้นสามารถตัดสิ่งของได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อต้องเผชิญกับคอนกรีตหนา ก็ทำให้ความเร็วของมันลดลงได้บ้าง แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ละส่วนของมันนั้นสามารถลดขนาดและปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามที่ต้องการ เพื่อให้เหมาะกับการวิ่งในแต่ละภูมิประเทศ ทั้งยังสามารถเก็บบางส่วนไว้และนำมาใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็น ทั้งยังสามารถเก็บเสียงการวิ่งเพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจได้ และยังมีเกราะป้องกันบางๆ พอที่จะป้องกันไม่ให้เลือดกระเด็นมาเปื้อนตัวมันอีกด้วย ว่ากันตามตรงมันไม่ได้ถือเป็นสมบัติวีรชนของ Alaxanderthegreat แต่เป็นเพียงอุปกรณ์ของเขาเหมือนกับดาบแห่งคลิวปีออกที่ใช้ฟันเพื่อเรียกมัน และมันจะเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติวีรชนอีกอันหนึ่งของเขา VX ปุงเนทิโอ ตะลุยพิชิตขอบฟ้ารูปแบบต่อต้านกองทัพระดับ A บวกกระบวนท่าโจมตีที่ต้องใช้เมื่อขับขี่ Gordius Wheel อยู่ เมื่อเรียกชื่อมันจะเพิ่มพลังในการโจมตีของ Gordius Wheel ขึ้นไปอีกขั้น การคำนวณความเสียหายนั้นจะเกิดจาก 2 ปัจจัยคือศัตรูโดนเหยียบด้วยกีบเท้าของกระทิง ซึ่งจะสร้างความเสียหาย 8 รอบ และศัตรูที่โดนชนโดยล้อของรถศึก ทั้งความเสียหายทางกายภาพ และการโจมตีจากสายฟ้าจะถูกสร้างใส่ศัตรูพร้อมๆกัน ถ้าหากศัตรูไม่แข็งแกร่งพอ และดวงซวยก็จะโดนความเสียหายเพิ่มเติมด้วย ความเร็วของมันนั้นน่ากลัวมาก มันสามารถลดระยะจาก100 เมตรให้เหลือศูนย์ได้ในทันทีที่ใช้งาน แม้ร่างกายของพวกเขาจะกลายเป็นเถ้าถ่านไป แต่วิญญาณของพวกเขายังได้ยินเสียงของข้า คนเหล่านี้คือวีรบุรุษในตำนานของข้า ผู้จงรักภักดีต่อข้า เพื่อนแท้ของข้าที่ทำการทลายกฎแห่งมิติและเวลาเพื่อมาสู้เคียงข้างข้าอีกครั้ง พวกเขาคือสมบัติเหนือสมบัติ พวกเขาคือบริวารที่ข้าปกครอง พวกเขาคือผู้สร้างสมบัติวีรชนที่แข็งแกร่งที่สุดของ Iskandar ผู้นี้ ไอโอเนียนเฮนไทลอย
遠征は終わらぬ。我らが胸に彼方への野心ある限り、勝ち時をあげよう。アイオニオンヘタイロイ。
ไอโอเนียนเฮนไทลอยกองทัพแห่งราชา รูปแบบต่อต้านกองทัพระดับ EX มันคือความสามารถในการสร้างโลกจำลอง Reality Marble ที่เป็นตัวแทนของความฝันและปรัชญาของ Alaxanderthegreat ในฐานะราชาและสายสัมพันธ์ของเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาที่ Alaxanderthegreat สะสมมาตลอดชีวิต เมื่อใช้งานมันจะทำการดึงศัตรูเข้าไปในโลกแห่งทะเลทรายที่กว้างใหญ่และเส้นขอบฟ้าไกลสุดลูกหูลูกตา ท้องฟ้าโล่งสว่างและแสงอาทิตย์สาดส่องอยู่ตลอดเวลา มันเป็นพื้นที่ในอุดมคติในการเคลื่อนพลเพื่อโจมตี ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆที่จะมาเป็นอุปสรรคต่อกองทัพของ Alaxanderthegreat ในการบดขยี้ข้าศึกเมื่ออยู่ในโลกจำลองนี้เหล่าทหารทั้งหมดในกองทัพของ Alaxanderthegreat จะถูกอัญเชิญมา ตั้งแต่ระดับราบจนถึงนายพล รวมถึงเหล่าราชาที่เคยเป็นพันธมิตรกับ Alaxanderthegreat ในพื้นที่ที่มีกองทัพพร้อมสรรพนี้เป็นพื้นที่ที่เขาสามารถแสดงความสามารถความน่านับถือ charisma ได้อย่างเต็มที่เหล่าทหารที่ถูกอัญเชิญมานั้นล้วนเป็นวิญญาณวีรชน เพียงแต่ไร้คลาสไม่สามารถใช้สมบัติวีรชนได้ และมีเพียงความสามารถความเป็นอิสระ Independent Action ระดับ E ลบเท่านั้นทำให้พวกเขาไม่สามารถออกนอก Ionian Hentairoi ได้ในสถานการณ์ปกติ แต่ถึงไม่มีสมบัติวีรชนหรือ skill พวกเขายังมีพลังในการต่อสู้อยู่สูง และบางคนเองก็แข็งแกร่งกว่า Alaxanderthegreat ด้วยซ้ำและในหมู่ servant เหล่านั้นก็มีม้าคู่ใจของ Alaxanderthegreat ฟูเคฟาลัสซึ่งถือเป็นวิญญาณวีรชนอยู่ด้วย ในพื้นที่นี้ Alaxanderthegreat สามารถโยกย้ายตำแหน่งของทหารภายในระยะ100 เมตรจากตัวเขาได้ตามใจทำให้เขาสามารถจัดขบวนทัพและปรับเปลี่ยนมันอย่างรวดเร็วได้ตามต้องการ และถ้าหาก Alaxanderthegreat อยากรู้เรื่องราวภายนอกเขาก็สามารถส่งทหารออกไป1คน เพื่อไปสำรวจและนำข้อมูลกลับมาบอกเขา เขายังสามารถเรียกทหารเพียง1คนออกมา โดยไม่ต้องใช้งานไอโอเนียนเฮนไทลอยได้ อย่างที่เขาเรียกเพียงบูเคฟาลัสออกมาใช้ขี่ ถึงมันจะเป็นสมบัติวีรชนที่น่ากลัว แต่มานาในการใช้มันนั้นเยอะมากทำให้มันคงอยู่ได้ไม่กี่นาที และเนื่องจากมันเกิดจากการรวมกันของปณิธานของทหารทั้งหมดในกองทัพ ถ้าจำนวนของพวกเขาหายไปทีเดียวเยอะๆพร้อมกัน ก็จะทำให้โลกจำลองไม่เสถียรก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ